สวัสดีจ้า มาพบกับฝนเด้อจ้า วันนี้นะคะ ฝนก็จะพามากินขนมร่อนเด้อจ้า นี่อ้อมบ้านนะคะ ฝนไปเก็บผักมาก่อนแล้ว ก็จะมีนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบผงชูรสอ่อนนะคะ ยอดผงชูรสอ่อน แล้วก็ดอกมะรุมเด้อจ้า ยอดมะรุมอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีดอกแคเด้อจ้า ยอดดอกแคนะคะ น้ำเดือดนะคะ เอามาใส่เลย
ขนมจีน
แล้วผักหลายๆนะคะ ขนมจีนก็บ่หลาย แต่ผักหลายกว่าขนมจีนอีกเด้อจ้ะ ต้มนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี้ฝนต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ ใส่เลยค่ะ ทีแรกฝนใส่ไปแล้วเด้ อันนี้คือบ่นัวนะคะ ใส่อีก นี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ เผ็ดมาก แต่ว่าฝนใส่บ่หลายนะคะ คุณลุงจะกินด้วย แล้วก็จะมีหอมแดงซอยเด้อจ้า ใส่หลายๆเด้อจ้า แล้วก็เอามาตำ น้ำปลาร้าเดือดเรียบร้อยนะคะ ตำพริกเรียบร้อยใส่แล้วค่ะ แล้วจะได้เทน้ำปลาร้าใส่นะคะ นี่แหละแบบนี้เหรอที่ฝนชอบกินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มันแซ่บดี นี่ใส่น้ำปลาร้าหอมๆเลยเด้อจ้ะ อันนี้ทีแรกฝนก็ว่าเออใส่ทีละนิดทีละนิดก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ไปๆมาๆฝนเทหมดเลยเด้อจ้ะพี่ นี่มาแล้วนะคะ ทีแรกฝนถามว่าจะกินไหมนะคะ ฝนก็คิดว่าคุณลุงจะไม่กินนะคะ ไปๆมาๆคุณลุงกินเสยนะคะ พากินอะไรเด้อจ้ะ คุณลุงจะเป็นคนที่แบบกินง่ายนะคะ ชวนกินอะไรกินหมดทุกอย่าง บ่เคยแบบเรื่องมากจักนิด ก็คือว่าเมียทำอะไรให้กินบ่เคยจ่ม บ่เคยอะไร กินได้ทุกอย่าง เวลาฝนไปบ้านคือกัน กลับจากกาญจนบุรีนะคะ แม่ฝนจะทำแบบอาหารที่บ้านฝนก็จะมีอะไรนะ ต้มจืดกระเจี๊ยบนะคะ หรือว่าผัดกระเจี๊ยบใส่หมูเด้อจ้ะ คุณลุงกินได้หมดนะคะ ยกเว้นก็คือว่าผงนะคะ ผงมันจะมีผงพริกแกงคล้ายๆเป็นผงนะคะ เอาไว้ใส่ แต่คุณลุงจะไม่ชอบแบบผงแบบจะเป็นเครื่องเทศเด้อจ้า เอาไว้ใส่ มันจะเป็นอาหารที่บ้านฝนนะคะ ถ้าแกงหมูแกงแบบคล้ายๆเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าพวกปลาอะไรนะคะ ต้องใส่ผง อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของพม่าด้วยจ้ะ แต่คุณลุงนะคะกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าบ่ใส่ผงคุณลุงกินได้หมดเด้อจ้ะ จะเป็นคนกินง่ายนะคะ ถ้าฝนพากินอะไรก็คือกินหมด บ่เคยเรื่องมาก ทำให้อะไรคือกินนะคะ เป็นคนกินง่ายนะคะ พี่ๆจ๋าฝากอุดหนุนนะคะ ครีมสลายฝ้าเด้อจ้า พร้อมส่งทุกวันเด้อจ้า มีตั้งแต่เซ็ต 650 นะคะ ถึง 150 บาทเด้อจ้า โอนส่งฟรีนะคะ ปลายทาง 50 บาทจ้า ตอนนี้นะคะ ปลาร้าปลาส้มก็มีเด้อจ้า พี่ๆท่านไหนที่อยากจะลองไปชิมดูเด้อจ้า สามารถสั่งอย่างละครึ่งโล ลองสั่งแบบอย่างละครึ่งโล ซื้อไปทานดูก่อนนะคะ ถ้าแบบอร่อยก็คือค่อยกลับมาซื้ออย่างละโลเด้อจ้า ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หลายท่านเลยล่ะค่ะ แบบที่ว่ากลับมาซื้อปลาร้าซ้ำกันทุกท่านเลยนะคะ ที่ว่าสั่งลงไปชิมดูแล้ว ฝากนะคะ ฝากติดตามน้ำฝนแฟนเพจนะคะ แล้วก็อีเด้งแฟนเพจด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็มี YouTube นะคะ พี่เลี้ยงน้องแฝดด้วยจ้า นี่คุณลุงก็กินเอากินเอาละจ้า ฝนก็เป็นมือกล้องแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็จะเป็นมือกล้องให้คุณลุงหนึ่งวันเด้อจ้า พอคุณลุงมาก็ให้คุณลุงกินเลยแล้ว ก็ชอบเลยละจ้ะ วันนี้นะคะ ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า